อ่า ตรงนี้ไม่เกิด ชิคเก้นยังไม่เกิดค่ะ โอ้ย ตอเขาผุไปแล้ว แบบเนี้ยไม่เหลือแล้ว ปีนี้ชิคเก้นตอนนี้ไม่เกิดค่ะ ว้าย อ้าว แดดหลอกอีกแล้ว <laughs> แดดหลอกอีกแล้วค่ะ นี่อีกเป็นขอนที่ Chicken of the Wood ค่ะ ส้มยาวเหยียดเลย แต่ตอนนี้ยังไม่มีเชื้อ เขาจะเกิดนู่นแหละค่ะ ช่วงใบไม้ผลัดใบ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ใบไม้ผลัดใบ ป่านี้ ป้าเป็น Lyme ติดเชื้อ Lyme disease จากป่านี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าป่าฟากนี้ หรือป่าฟากนู้น โอ้ เตียนดีจัง เนี่ยค่ะ ถ้าไปเดินในป่าที่เป็นนางรมทองอะ ยิ่งมีหญ้าแบบนี้นะ แล้วมีขอน มันจะมองเห็นสีเหลือง โอ้ย สวย คิดถึงจังเลยอะ เมื่อกี้เดินผ่านขอนของนางรม นางรมธรรมดานะคะ ไม่มีแม้แต่ดอกเดียว ไม่มี โอ้ โล่งดีจัง ป่านี้เห็บจะเยอะ ป้ากลัวที่สุดเลยคือ <laughs> เอามือลูบลูบผมไปตรงหนังศีรษะค่ะ แล้วมันไป มือมันไป ไปโดนกับเห็บอะ ถ้ามันยังแบนๆอยู่ค่ะ จะ เราจะไม่รู้นะ แต่อุ๊ย กวาง กวาง กวางจ๋า เดี๋ยวโยนองุ่น ไม่ใช่ น้อง น้อง เห็นกวางไหม กวางจ๋า เดี๋ยวซูมนะคะ อุ๊ย อุ๊ย วิ่งไปนู่นแล้ว โอ้ย วิ่งไปแล้วค่ะ วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว <laughs> กลัวมากคือเห็บ แต่วันนี้ยังไงก็เสี่ยง <laughs> ไปอาบน้ำแล้วต้อง ต้องลูบดูตรงหนัง ตรงตีนผมอ่ะ ลูบให้ทั่วเลย โอ้ยลืม ว่าจะเดินไปตรงเห็ดหูหนู ไม่ถึงแล้วค่ะ เหนื่อย ไม่ถึงแล้ว พื้นป่าแห้งแค่ไหนดูสิคะ <laughs> กวางชะโงกดูเมื่อกี้ เขาชะเง้อค่ะ ไม่ใช่ชะโงก ป่าถ้ามีกวางเยอะค่ะ เห็บจะเยอะ แต่ป่านางรมทองนะ ป้าไปเจอกวางตัวเดียว แล้วไม่ได้ว่าไปเจอทุกครั้ง เพิ่งเจอครั้งไหนเร็วๆนี้ค่ะ โอ้ ไม่ป่าเตียนจังเลยอ่ะ ปกติมันจะรกนะคะ เพราะว่ามันแห้ง จะไม่เดินมากในป่านี้เพราะว่าไม่น่า ไม่น่าจะมีเห็ด จะข้ามไปป่าเห็ดหลินจือหมื่นปีค่ะ อ้าว อ้าว แล้วออกไปทางไหนเนี่ย เห็นอย่างนี้อย่านึกว่าหลง ไม่หลงนะ นอกเส้นทางละหลงทุกทีค่ะ คิดถึงนางลำทอง อยาก อยากให้ Chicken of the Wood เกิดมาให้น้องๆเห็นวันนี้อีกจัง ไหนบนขอนนั้นใช่หรือเปล่า คิดว่าใช่นะคะ คิดว่าใช่ <laughs> ใช่หรือเปล่า ไหนไปดูสิ คิดว่าใช่ค่ะ ต้องไปดู ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า แต่คล้าย โอ้โห แก่แล้ว ใช่แต่แก่แล้วค่ะ <laughs> แก่เร็วจังเลย น้องจ๋า แก่แล้วค่ะ แก่เร็วจังเลยค่ะ นู่นอยู่บน อยู่บนตอสูงก็มี เขาแก่แล้วค่ะ คงเกิดมาเป็นเดือนแล้วเนี่ย ถ้าขนาดนี้อย่าเก็บนะคะ ถึงเอาไปต้มชา แต่ถ้าจะ จะเอาไปต้มชาเพื่อ เพื่อยาเก็บได้ แต่จะต้มชาเพื่อให้อร่อยนะ อย่าเก็บ อย่าเก็บนะคะ